วาสนาดีครับมีโชคนี่ มีสาวๆมาถึงบ้านทุกวันทุกเดือน จ่อคิวรอไว้เพียบ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับผม วันนี้ยังอยู่ครับ อยู่ที่ ศูนย์คชสารศึกษา บ้านตะกลางอยู่นะครับ ยังอยู่ที่บ้าน ผู้บ่าวมีโชคนะครับ วันนี้เอามาผูกป่าครับผม ตอนกลางวันผูกป่าตอนกลางคืนก็ไปนอนบ้านนะครับ อยู่กับมีโชคนะครับ เราจะผูกใกล้ๆกันนะครับ กลัวผู้บ่าวหายครับ ร้องฮือฮืออยู่นะครับ สาวขันเงิน กลัวมีโชคหายครับ ดูครับ เสียงร้องคางครวญครางครับ ติด ผู้บ่าวมีโชคแล้วนะครับ ร้องอย่างเดียวครับ นี่ก็ผู้บ่าวมีโชคครับอยู่ไม่ไกลกันครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับผู้บ่าวรูปหล่อครับ หน่วยก้านดีมากครับ กลัวไม่ได้กินครับเสียงควานเจเอา หญ้าไปให้สาวขันเงินครับ นี่ กลัวไม่ได้กินครับ เดี๋ยวเรามาดู ฝั่งขันเงินมั่งนะครับ วันนี้กินสับปะรดนะครับ สะเล่นซื่อๆแล้ววะขันเงิน ไม่อยากติอู้ กินน้อยครับ ดูควานเจไม่สตาร์ทรถเลยถอยอย่างเดียวครับ อย่าให้มีโชคนะครับ โอ้ ถูถูคันคันอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหหิวมากครับ
มาแห้งแต่
หิวแห้งเด้แลนมาเลยวะ ย่านบ่ให้เนาะ
บ่ให้เลย บ่ให้ก็ถึกเลขเลยแล้ว
<laughs> เราต้องให้หญ้าเยอะๆนะครับ ช้างพ่อพันธุ์ ให้กินไม่อั้นครับผมวันนี้ สำหรับพ่อพายมีโชค วาสนาดีครับมีโชคนี่ มีสาวๆมาถึงบ้านทุกวันทุกเดือน จ่อคิวรอไว้เพียบ อาหารแค่นี้ยังไม่พอนะครับ ว่าช่วงเที่ยง พ่อควานก็เอามาให้อีกนะครับ
เอาไปขันเงินเลย
อัดเต็มที่ครับ ส่วนที่เหลือให้ขันเงินอีกครับ ว่าขันเงินยังไม่ได้หญ้า กินสบายๆแบบชิวๆครับ พ่อพายของเรา
ครับเลี้ยวย่อยตลอด แต่ว่าเลี้ยวย่อยเลยคน
อัดไว้หลายเด้ก็ย่อยแล้ว
อัดคักโพด
บ่อัดก็ขึ้นบ่ได้อีก
แม่น
จำเป็นต้องอัด บ่อัดก็ น้ำเชื้อบ่แข็งแรงอีก ได้ ลูกที่ออกตกลูกออกมาได้จักตัวแล้ว
สามโตครับมีแต่โตผู้ล้วนๆเลยครับ
ลูกมีโชค ตกลูกมา3เชือกแล้วนะครับ มีแต่ตัวผู้ทั้งนั้นครับ ที่ม่านอยู่นี่มีจักตัว
บอกว่าถือครับต้องรอออกให้มันเป็นโตก่อนครับ <laughs> ที่บอกถือว่ามันติดแท้นะครับบ่อยากบ่หลายนะ
อ๋อครับ ยังลุ้นกันอยู่นะครับ
ผมก็บอกว่าถือคือกันครับ
ที่ทับไว้ก็มีหลายเชือกนะครับ
ครับไปหลายอยู่ครับ
แต่เราก็ยังไม่ฟันธงแน่เอา แค่ออกมาได้เลี้ยงได้เดินตามก้นแม่ก็
ถือว่านับได้
ถึงจะนับ เป็นเชือกไปนะครับ ตอนนี้ก็ติดเยอะอยู่นะครับ ยังไม่ออกก็เยอะอยู่ แต่เราก็ยังไม่ฟันธงนะครับ ให้ได้เลี้ยง
ออกมาเป็นโตครับยังสิฟันธงครับ
ออกมาเป็นเชือกเป็นตัวแล้วก็เราฟันธงได้ว่ามีกี่เชือก ลูกชาย ของมีโชค แต่ช่วงนี้สุดฮิตแล้วนะครับ ในศูนย์ตะกลาง พ่อพายมีโชค เรียงคิวไม่ว่างเลยนะครับ สาวขันเงิน ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มาทับนะครับพอดีโทรมาหาก็ว่างพอดีเลย เป็นบุญบารมีของเรา เป็นโชคของเราที่ ไม่ได้รอนานนะครับ <laughs> ไม่ได้จ่อคิวนานนะ
ถึงจังหวะเด้อ
อีกหลายเชือกครับเกือบ10เชือกครับที่รอ สีดอมีโชคอยู่ สบายๆครับ พ่อพายของเรา ขุนแต่หญ้าให้กินเยอะๆไม่ได้ไปไหนครับ รอทับอย่างเดียว ศาสนาดีมาก
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ไม่ได้ทำงาน
การงานก็ไม่ได้ทำครับ
สบายครับ บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการครับผมกินแล้วก็นอนครับ
ก็อีกไม่กี่วันครับ พรุ่งนี้ วันจันทร์นี่ก็พอดีแล้วนะครับ วันจันทร์ก็เสร็จภารกิจของสาวขันเงินของเรา ได้ครบ ได้ยินพ่อควานครับ คุณพ่อจ๋องนะครับ ของพ่อเจของควานเจครับ บอกเอาไว้ว่าพรุ่งนี้ให้เอารถมาเลย มารับสาวขันเงินกลับด้วย เป็นครั้งสุดท้าย เจ้า 10 ครั้งนะครับ คุณพ่อจ๋อง ควานจ๋องบอกไว้แล้วนะครับ พ่อมีโชคบอกไว้แล้ว 10 ครั้งพอครับ พรุ่งนี้ก็รับกลับ
ยังไงก็มาซ้ำได้
โอเค ถ้าไม่ติดยังไง 3 เดือนซ้ำได้ครับ
3 เดือนถึง 6 เดือนซ้ำได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ